เบิ่งค่ะพานั่งอันยินอยู่นำทุ่งดอกผักกาดจักหน่อยก่อนเด้อ แดดกำลังออกค่ะ สะออนเนาะค่ะเนาะมัน มันเหลืองไปหมดเลยเด้อค่ะ เมื่อกี้นี่คนย่างมาเบิ่งว่าเอ้ยเอ็ดตะเลอนี่ค่ะอีนายนี่เราเอ็ดตะเลอเนี่ย <laughs> ก็บ่ตีเพิ่นดอกค่ะเนาะ เฮาพันสะออนความงามของอัน ดอกผักกาดป่าเนาะค่ะเนาะโอ้ยเบิ่งแหม นี่ ยอดอันนั้นอ่อนน่ะค่ะ สะออนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ลมก็พัดเย็นๆสามีแฮงมีแฮง คุยไปนำเก็บไปนำค่ะ นั่งตากแดดไปนำเนาะ มันว่าเป็นตาสะอ่อนเด้อค่ะมัน งามตา เอาจักหน่อยเอ้ยก็นำเมือไปต้มอัน กาแฟให้แฟนเอ้ยค่ะแฟนเอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่เรือนยังบ่แล้ว เอ้ยก็ไปส่งหนังสือพิมพ์อันผู้เฒ่า ก็เลยผ่านมาแล้ว ก็เลยถ่ายอันสะอ่อนเพิ่นค่ะที่แรกว่าน่ะผ่านไปแล้วก็เลยเออถ่ายซะก่อนว่ะ ถ่ายอันรูปอัน เนี่ยค่ะอันดอกผักกาดป่า เก็บก็ได้บักหลายอยู่เด้อค่ะ อันแต่ว่าบ่ได้เยอะบ่ได้เยอะคือปีที่แล้ว ปีที่แล้วเอ้ยเอาไปหลายๆเอ้ยเลิศคิดขี้ดายเพิ่นกินบ่ทันเนาะค่ะเนาะ ปีนี้เอ้ยก็เลยบ่ได้เก็บเยอะ มาชมความงามเพิ่นเนาะค่ะเนาะ